永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカウントダウン。目指す未来はまだつかめないけど。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับมิกอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารนะครับประจำ สิ้นปีนะครับ ปีใหม่เนาะนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่สิ้นปีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ทางเกมนะครับ SAOMD นะครับ หรือว่าทางบันไดเนี่ยนะครับเขาได้ประกาศพวกแบบกิจกรรมนะครับออกมาแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับมีทั้งหมด หก กิจกรรมด้วยกันนะครับในการเล่นนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับภายในปีหน้าด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่อาจะไปเข้ากิจกรรมนะผมขออนุญาตนะครับไปที่อา การอัปเดตนะครับที่จะเกิดขึ้นก่อนนะครับในปีหน้าก่อนนะครับ ว่าเออแบบเขาจะทำการอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่เขาบอกว่านะครับการอัปเดตปีหน้านะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะทำให้เกมนี้นะครับคือเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คือยังไงนะครับเขาบอกว่านะครับฮะเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับในเดือนธันวาคมนะครับ เราได้เพิ่มคุณอ่าคุณสมบัตินะครับทำให้การอัปเกรดตัวละครนะครับได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือยังไงก็คือถ้าถ้าเป็นตอนนี้นะครับ คือท่านผู้ชมเห็นตรงไอ้นี่ใช่ไหมเห็นตรงไอ้อะไรนะ อ่า ไอ้ตรง อี เอ็กซ์ พี นะครับไอ้ตรงไอ้ตรงตัวกระต่ายอะครับท่านผู้ชมครับคือมันจะเป็น buff ใช่ไหมนะครับ ก็คือ buff ตรงนั้นน่ะคือมันสามารถกดได้ทั้งหมดห้าครั้งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับของอ่าของเกมนั่นแหละนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานนะครับพลังงานหลายอย่างนะครับ แล้วก็พร้อมกับการเปิดใช้งานปั๊มการปรับปรุงนะครับไอ้พวกอวงอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ ในเดือนมกรานะครับ จะมีการเพิ่มนะครับคุณสมบัติใหม่นะครับ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกลุ่มช่องทักษะอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการอัปเดตนะครับ เพิ่มเติมที่จะทำให้การเล่นเกมตามกำหนดเวลานะครับสำหรับอนาคตได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคนะ แล้วก็อย่างที่สองครับ อย่างที่สองเขาบอกว่านะครับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การกำหนดการนะครับ กิจกรรมนะครับ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับที่เพิ่มใหม่นะครับ คือยังไงก็คือเขาจะเพิ่มกิจกรรมใหม่นะครับเกี่ยวกับ การเล่นเนาะนะครับ อ่าฮะคือเขาจะเพิ่มในเดือนมกรานะครับ มกรากุมภานะครับ แล้วก็มีนานะครับสามเดือนเนี้ยนะครับ ก็รอไปก่อนนะนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ อย่างที่สามเขาบอกว่านะครับเขาจะเพิ่มรางวัลนะครับ เกมขั้นสูงนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มรางวัลนะครับ ทางเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบพวกแรงค์นะครับ แล้วก็ระวังนอกอะไรพวกนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ อย่างอย่างสุดท้ายนะครับ ที่อ่าคนเล่นนะครับ เขาต้องการมากที่สุดนะครับ ก็คืออ่าเพิ่มตัวละครนะครับ แล้วก็เพิ่มทักษะใหม่นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่ม skill นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่ม buff skill ใหม่มั้งนะครับ อันนี้เขาเขียนว่านะครับ ตัวละครที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยนะครับ เขาจะอ่าพร้อมเพิ่มทักษะใหม่นะครับ เพื่อประสบการณ์นะครับที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเขาจะเพิ่ม skill ของตัวละครใหม่เหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะครับ ก็ต้องรอเนาะนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มในปีหน้านะครับ ปีหน้าก็คือเดือนมกราเนาะนะครับ ก็รอกันไปนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ อ่าถ้าให้ผมลงรายรายละเอียดลึกๆแบบนี้เนี่ย คือมันจะนานนะท่านผู้ชม ผมกลัวท่านผู้ชมอ่าฟังทนฟังไม่ได้นะนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมไปไปอ่านเอาเองก็แล้วกันเนาะนะครับโอเคนะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ เอ่อพี่ครับ <laughs> ทำไมโหลดช้าจังเลยครับพี่ <laughs> โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นอ่ากิจกรรมนะครับอ่า New Year's Complete นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับอ่าเป็นกิจกรรมนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นกิจกรรมแจกใช่ไหมนะครับ มีแจกนะครับ แล้วก็มีเสียเพชรด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะนะครับ ก็กิจกรรมอันนี้นะครับก็นะครับอ่ะอันแรกนะครับเป็นกิจกรรมนะครับล็อกอินนะครับรับเพชรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ เดือนมกราคมนะครับ ปีหน้านะครับ จนถึงวันที่สามนะครับอ่าปีหน้าเช่นกันนะครับ เดือนมกราคมนะ ก็เข้ามาวันแรกนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับเพชรนะครับหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ เข้ามาวันที่สองนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับทรัพยากรพวกหินอะไรพวกนี้นะครับหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ แล้วก็วันที่สามนะครับ ได้รับเพชรอีกห้าสิบเม็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะนะครับสำหรับการล็อกอินนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เป็นตู้นะครับ เป็นตู้ฟรีนะครับ ก็คือเป็นตู้กดนะครับหนึ่งถึงสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ก็อ่าเริ่มจากตู้ตัวละครนะครับ ตู้ตัวละครนะครับ ก็ตั้งแต่นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนสิบสองนะครับ ก็คือเดือนธันวาคมนะครับ เดือนนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ ของบ้านเรานะครับ จนถึงอ่า อืมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ตอน ประมาณสี่ทุ่มหรือว่าห้าทุ่มนะครับโอเคนะนะครับผมนะกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่ากิจกรรมนะครับเลือกตู้เหมือนเดิมนะครับก็คือหนึ่งถึงสิบเอ็ดเป็นอ่าของฟรีนะครับเป็นอาวุธนั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องสุ่มอยู่แล้วนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงของท่านผู้ชมอ่ะเนาะนะครับก็กิจกรรมนะครับตู้อาวุธนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับมกราคมนะครับก็คือปีหน้านะครับตอนบ่ายโมงนะครับจนถึงวันที่หกนะครับเดือนมกราเนาะนะครับถึงเวลาห้าทุ่มนะครับโอเคนะตู้นี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันอย่างที่สามนะครับก็จะเป็นอ่าตู้เสียเพชรนะครับอันนี้เป็นตู้เสียเพชรนะครับเป็นตู้การันตีนะครับอ่าตัวละครหกดาวนะครับแล้วก็อ่าตู้อาวุธนะครับการันตีสี่ดาวนะครับอันนี้ก็เป็นตู้เสียเพชรนะครับซึ่งผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะเสียเพชรเท่าไหร่นะนะครับซึ่งอ่าถ้าเป็นตู้อาวุธอ่าตู้ตัวละครน่ะคือผมยังเดาได้บ้างว่าต้องเสียสองร้อยห้าสิบเม็ด นะประมาณนี้นะครับก็ตู้นี้นะครับจะเข้าในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่าเดือนนี้นะครับตอนเวลาบ่ายโมงเหมือนเดิมนะครับ อืมจนถึง บ่ายโมงเหรอ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม บ่ายโมงเหรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอตัดแป๊บนึงนะ อ่าท่านผู้ชมครับผมขอโทษด้วยนะขอไปแก้ไขเรื่องเวลาตู้ตรงนี้ก่อนนะครับตู้ตรงนี้นะครับจะเข้าเวลาอ่าตอนสี่ทุ่มนะครับโอเคนะนะครับสี่ทุ่มหรือว่าห้าทุ่มนั่นแหละนะครับคือเวเวลารีเกมอ่ะเนาะท่านผู้ชมครับเวลารีรีเกมมันประมาณห้าทุ่มใช่ไหมนะครับห้าทุ่มหรือหรือว่าสี่ทุ่มอ่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มโอเคครับนะฮะตู้นี้เข้าตอนสี่ทุ่มนะครับของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะนะครับแล้วก็จนถึงอ่าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับตอนเวลาห้าทุ่มนะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับห้าทุ่มห้าเก้านะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับเข้าตอนสี่ทุ่มนะครับ อ่ะอันนี้นะครับก็เข้าตอนสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับจนถึงนะครับ ห้าทุ่มห้าเก้านะครับประมาณนี้นะครับจนจนถึงวันที่สามนะอันนี้ก็เป็นตู้เสียเพชรนะครับส่วนตู้นี้ก็เช่นกันนะครับเป็นตู้เสียเพชรเนาะนะครับก็เข้าตอนสี่ทุ่มนะครับหมดวันที่สามเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนตู้เนี้ยนะครับผม นะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับอันต่อไปก็จะเป็นนะครับอันที่สี่นะครับเป็นรางวัลแจกอีกแล้วนะครับเป็นรางวัลล็อกอินนะครับก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเดือนมกรานะครับจนถึงวันที่หกนะครับเดือนมกรานะครับเวลาห้าทุ่มนะครับคือเขาจะแจกนะครับของอะไรต่างๆพวกนี้เหมือนเดิมนะครับโอเคนะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อืมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นดันกิจกรรมนะครับ เป็นอันที่อ่าอย่างที่ห้านะครับ เป็นดันกิจกรรมนะครับ แจกอ่าพวกทรัพยากรนะครับ อะไรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็อ่าดันอันนี้นะครับ ก็จะเริ่มวันที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่าฮะจนถึงวันที่สิบนะครับ ปีหน้าเลยนะครับ วันที่สิบเดือนมกรานั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับเออฮะตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มนะครับ จนถึงตอน ประมาณห้าทุ่มหรือว่าสี่ทุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมนะฮะ ก็อ่ามี quest ให้ทำด้วยนะครับ quest ก็คือนะครับฆ่าบอสนะครับไอ้บอสตัวสีทองอันเนี้ยนะครับให้ครบสิบตัวนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับหิน limit break นะครับไปเลยสิบเม็ดนะครับโอเคนะนะครับ แล้วก็อ่ามี อี พี นะครับให้ไปแลกด้วยนะครับ ให้แลกพวกแบบอ่าพวกดาบลุงนะครับ เพื่อเอาไปแลกอ่าดาบ อาร์ สี่ ได้นะครับ ในร้านค้าเนาะนะครับ แล้วก็ อ่ามีอะไรอีกไหม อย่างต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมแจกของอีกเช่นเดิมนะครับ กิจกรรมอันนี้นะครับ ก็เป็นอ่ากิจกรรมแจกของนะครับ ก็อ่าวันที่ยี่สิบหกนะครับ ตอนประมาณเที่ยง อ่าถ้านับไปเจ็ดชั่วโมงก็คือตอนเจ็ดโมงของบ้านเรานะครับ จนถึงตอนห้าทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมแจกของนะครับ นับสู่วันถอยหลังนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นอ่าโบนัสคูณสองนะครับสำหรับเลเวลนะ ก็คือมันจะคูณเลเวลนะครับ ในด่านอ่า ด่านอัพเลเวลนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กิจกรรมก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับ ของเกมแมงกะไอของเกม SAOMD ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะ ส่วนใครมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม